โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเราก็เข้าตัวเกมได้เลยเนาะตัว FiveM ตัวนี้ โอเคแล้วกดตัว FiveM เลยนะครับ เพื่อจะเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆในภาพที่ สวยขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมโอเค และสำหรับคนที่ขึ้นแบบนี้นะครับผมอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เรามีวิธีแก้นะครับเพื่อนๆโอเคแล้วกดโค้ดเลยนะครับ กดโค้ดไปเลยไม่ต้องตกใจครับ กดตรงที่เกม Epic Game นะครับ ไม่ต้องตกใจครับผมเป็นเรื่องปกติสำหรับการลง mod เสร็จนะครับผมหลายๆคนเนี่ยคือลงไปแล้วใช้ไม่ได้ขึ้นแบบนี้คือแบบว่าทุกคนงงเป็นไก่ตาแตกเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ผมเล่นไม่ได้ใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ครับผมจริงๆคือมันเล่นได้ครับผมแต่แค่ไฟล์เกมมันเหมือนมัน โดนปรับ ดัดแปลงไปอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวไฟล์เกมมันเด้ง error ไม่รองรับนะครับก็กดเข้ามาตรงที่ library นะครับผมโอเคแล้วเราก็จะเจอหน้า Grand Theft Auto V ตรงนี้นะครับให้เรากดตรง3จุดนะครับ มันจะขึ้นแถบแบบนี้มาให้เรากดตรงที่ verify นะครับผมเพื่อตรวจสอบเนาะโอเคกด1ทีเนาะสักครู่หนึ่งมันจะตรวจสอบให้มันจะเขียนว่า please wait รอสักครู่ครับ โอเคนะครับผมและตอนนี้ก็ใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะโอเค ที่มันขึ้นอย่างนั้นนะผมอาจจะเป็นเกิดจากตัว FiveM นะครับผมมันมี cache จาก เซิร์ฟเวอร์อื่นอยู่มันเป็นขยะเนาะเราก็กด Open File Location ก่อนหนึ่งทีนะครับผมแล้วเราก็กดมาที่ FiveM Application Data นะครับผมดับเบิลคลิกไปเลย แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมหนึ่งทีโอเค เรากดตรง cache นี้นะครับผม cache ที่มีตัว S นี้ฮะแล้วกด delete ไปเลย1ที แค่นี้เสร็จสิ้นนะครับผมกดปิดไปเลย โอเค ตอนนี้ก็ รอมัน installing อีกทีนึงนะครับผม ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะผมก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมกินเวลาไปเนิ่นนานเลยนะครับผมโอเคก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เช็คว่าเสร็จไม่เสร็จนะผมกดตรง3จุดอีกทีนะฮะถ้าเสร็จมันก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผมโอเค ก็หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าเข้า FiveM อีกทีนึงนะครับผมโอเค กดเข้าไปเลย นี่นะครับผมกดเข้าไปมันก็จะเขียนว่า verify the content โอเค รอมันดาวน์โหลดนะครับ มันก็ starting FiveM นะครับผม และเราก็ได้เข้ามาใน FiveM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบการสอนไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชม และสำหรับคนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ